มากป่านนี้คุณย่าสาโรธกับคุณป้าโสภารอเราอยู่แล้วล่ะที่สงข้ลานะ
อะไรอะ โอ ใช่โอ้โหพูดถึงป้าสาโรดเอ้ยย่าสาโรดไม่ใช่ป้าสาโรดย่าสาโรดกับป้าโสภาแล้วพ่อยังจำได้เลยนะว่าตอนเด็กๆเนี่ยนะ
อืม
คุณย่ากับคุณป้าเนี่ยพาพ่อไปเดินหาดสงขลา
อืม
โอ้โห หาดทรายสวยงามมากๆเลยทะเลก็สีฟ้าครามเห็นเกาะหนูเกาะแมวอยู่คู่กัน
อืม
เชื่อไหมน้องครีมตอนนั้นนะพ่อเด็กมากๆเลยเห็นนางเงือกนั่งอยู่ ริมหาดสมิหลาพ่อยังนึกว่าของจริงเลย
จริงเหรอ
เหรอคะ
โอ้ใช่เชื่อไหมว่าพ่อเนี่ยยังจำภาพหาดสงขลาในวันนั้นเนี่ยได้อย่างไม่รู้ลืมเลยลูกไปเดี๋ยวเราไปหาคุณย่ากันไปลูกไป
ไปค่ะ
ไปกันลูก
ฝั่งน้ำงามริมหาด สายเย็นพระพาย ชายทะเล หาดสงขลา หาด ขาวดูพราวพลายสุดสายตา สายลม พริ้วมาแสนชื่น ใจ ว้าเหว งามในทะเล ซัดฝั่งทุกวัน ฉันฟังเสียงคลื่น คลื่นผสม เข้ามากับลม กลมกลืนทั้งวันทั้งคืนคลื่นเคลง แวว เสียงลมและคลื่นที่บรรเลงเหมือนเพลงเราให้ ทุกครา เพลิดเพลวดูอาเก
ว งามใจครามตามสมเป็นนามแก้วแพรวพราย หมู่สน ยืนลำต้นอยู่เรียงรายเล็มสายเห็นสายขาวพอง ลมพัดผ่านหัวใจสำราญทุกเมื่อเห็นเรือลับลอยลัดล่อง โน่นเกาะหนู งามคู่เกาะแมวชวนมองฉันชม สมปองสำราญ ยอดเขา สูงตระหง่านนาชื่นบานสูงปานวิมานฟ้านั้น
เมื่อแสงเดือนงามผ่อง เพ็ญลมพัดเย็น เหมือนจะเป็นหาดสวรรค์ หนุ่ม สาวเดินเคียงคู่อยู่ด้วยกันที่ชม แสงจันทร์แสงดาว
งามฟ้าเด่นเห็นขอบหน้าผาโค้งต่ำ ร้อยกรองร้อยคำในกลาง ผ่อง เลื่อมลายน้ำเป็นประกายพรายพรางสวยงามวับวาวเย้าตา แห่ง นี้งามเหลือที่จะพรรณนา สงขลา นั้นพาฉันเพลิน
จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะคุณย่าคุณป้า
น้องครีมเหนื่อยไหมคะคิด
โอ้โห
ย่าลืมแล้ว
คิดถึงจังเลย
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะคุณ
ค่ะ
ลูก
ค่ะคุณย่า
แม่คุณพี่
โอ้โห
ลืมแล้วเนี่ยโอ้โหตายลูกมาดีใจดีใจจังเลย
สวัสดีจ้า โอ้โหวันนี้คุณย่าแต่งตัวสีสันเนาะ
โอ้ยค่ะ
สวย
<laughs> สวย
ไม่ได้
มากเลย
มากเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
วันนี้
ครับ
ได้ค่ะต้องแต่งให้สวยค่ะ
วันนี้จะพาน้องครีมไปไหน
ค่ะ
คุณย่าคะคุณป้าคะน้องครีมอยากให้คุณย่าพาไปเที่ยวแล้วก็คุณป้าพาไปเที่ยวด้วยเราจะไปกันที่ไหนล่ะคะ
อืม เที่ยวไหน เออนั่นสิ
โอ้ยไหนไหนหลานครีมมาล่องใต้นะ
อ๋อ
ย่าจะพาไปชมการเต้นรองเงงเคยดูไหมลูก
ไม่เคยค่ะ
เคยดู
อืม
แต่ชื่อเหมือนเพลงสุนทราภรณ์ใช่ไหมคะ
ไม่เคย ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ยังมีอีกเพลงหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ใช่ มีอะไรครับ
ตะลุง
ตะลุงอะไรเอ่ย
ค่ะตะลุงตะลุงโน
โน โนราโน
ราโน
โนรีศรีธรรม
รีศรีธรรม
ธรรมร
ราชโอ้
ราช
าช
โหเกือบถึงสง
แหม
เคยดูไหมคะ
ไปค่ะไปค่ะ
แหมวันนี้พวกเราเนี่ยโชคดีจริงๆเลย
ไปนะ
เออใช่ได้
นะคะ ได้ดูเรื่องหลายอย่างนะลูก
อืมใช่
ใช่ค่ะโชคดีมาก
ไปเดี๋ยวเขาแสดงการแสดงจะเริ่มละ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
ค่ะ
ไปไป
ค่ะเราไป
ค่ะมาเลยค่ะ
ไป
ดีๆจูงดีๆจูง
กันนะ
เดินระวังนะคุณแม่วันนี้มีลูกหลานมาหลายคนเลยระวังล้มนะครับ
ค่ะไม่ล้มค่ะไม่ล้มค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่หน่อยได้ไหมครับวันนี้เหนื่อยเหนื่อยเนี่ย
โลกฝันบรรเลงที่รองเงงว่าความวังเวงเพลงพาเพลินคู่ฟ้ากันเพลงมันอันเชิญลีลาเต้นเฮินเต้นตามเพลงไป
สุขสันต์บันเทิงเรื่องรองเงโลกของเราเองเกรงใจใครรื่นเราคราวครอก็พระนอกรอใจสุขอะไรไหนเท่ารองเงงกัน รองเงงรองเงงคลื่นเกรงร้องเพลงเราสั่นใครคู่สวยช่วยมาประชันยืนใครยันยันกันให้ใจเต้น รองเงงรองเงงคลื่นเพลงละเลงรักเล่นใครสุขไว้ในใครสุขเป็นสำราญหวานเย็นกันเป็นการใหญ่
โโลกฝันบรรเลงที่ร้องเองว่าความวังเวงเพียงพาเพลินคู่มาหากันเมื่อเพลงมันอันเชิญลีลาเดินเฮินเต้นกับเพลงไทย
สุขสันต์บันเทิงเราร้องเองโลกของเราเองเป็นใจใครรื่นเราคราวครอก็พนอกรอใจสุขอะไรไหนเท่าร้องเพลงกัน ร้องเองร้องเอง เพลงเพลงร้องเพลงเราสั่นใครคู่สวยช่วยมาประชันยืนกายย้ายยันกันให้ใจเต้น ร้องเองร้องเอง เพลงเพลงละเลงรักเล่นใครสุขไว้ในใครสุขเป็นสำราญหวานเย็นกันเป็นการใหญ่
พวกเราได้ชมสตรีงามเหมือนเทพีสีเมืองสยาม
สุขใจได้ชมว่างามงามไม้สมนามสีธรรมรา
พวกเราได้ชมสตรีงามเหมือนเทพีสีเมืองสยาม
สุขใจได้ชมว่างามงามไม้สมนามสีธรรมรา
ที่อุตส่าห์แบกความรักมาเอ่ยมาฝากดวงใจ พี่อยู่เมืองกรุงไกลจงโปรดเห็นใจมารับไว้หน่อย
เบื่อผู้ชายชาวเมืองหลวงหวังมาหลอกลวงดังเคยพวกเราอย่าเชื่อเลยเขาชมเขาเชยไม่นานก็ลา
พวกเราได้ชมสตรีงามเหมือนเทพีสีเมืองสยาม
สุขใจได้ชมว่างามงามไม้สมนามสีธรรมรา
พวกเราได้ชมสตรีงามเหมือนเทพีสีเมืองสยาม
สุขใจได้ชมว่างามงามไม้สมนามสีธรรมรา
พี่นี่หรือเป็นชาวตา อาชีพรำร้ายมโนรา หากได้ตัวน้องและเป็นผู้เกื้อกูลที่จะเป็นพรานมูลให้น้องเป็นมโนรา ไม่ช้าละคงมั่งมีสองคนโนรีเอ้ยโน รา
พวกเราได้ชมสตรีงามเหมือนเทพีสีเมืองสยาม
สุขใจได้ชมว่างามงามไม้สมนามสีธรรมรา
พวกเราได้ชมสตรีงามเหมือนเทพีสีเมืองสยาม
สุขใจได้ชมว่างามงามไม้สมนามสีธรรมรา นะหรือตัวพรานบุญ ไม่มีการุณมโนรา หากพี่ใจดำดังเช่นพรานบุญคงจะทำทารุณให้น้องช้ำในอุรา ให้เป็นพระสุทนที่รักนฤมลมโน รา
พวกเราได้ชมสตรีงามเหมือนเทพีสีเมืองสยาม
ใจได้ชมเมื่องามงามเอ่ยสมนามสีธรรมรา
พวกเราได้ชมสตรีงามเหมือนเทพีสีเมืองสยาม
ใจได้ชมเมื่องามงามเอ่ยสมนามสีธรรมรา
ท่านผู้มีเกียรติครับ ช่วงนี้ขอหยุดพักการแสดงของวงดนตรีสุนทราภรณ์เป็นเวลา 15 นาที เราจะกลับมาพบกันใหม่ในเวลา 15:30 นาทีท่านสามารถติดตามงานต่างๆของสุนทราภรณ์โดยรับสายใยสัมพันธ์ได้ที่บูธสุนทราภรณ์หน้างานนะครับ
ในระหว่างหยุดพักการแสดงนี้นะคะ เราจะมีการแสดงประกอบรีวิวจากนักเรียนโรงเรียนพิมานวิทย์ ซึ่งทางมูลนิธิสุนทราภรณ์ได้ให้การสนับสนุน โดยส่งอาจารย์ ยเรศชิดท้วมนะคะ เข้าไปสอนร้องเพลงให้กับนักเรียน โดยในวันนี้จะมีการแสดงประกอบรีวิวทั้งหมด 2 บทเพลงด้วยกัน นั่นคือเพลงชีวิตชาวนาและเพลงอรุณค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
พืชพันธุ์มาทำกินวันดินและหินที่เกิดมาเลี้ยงสัตว์นานาหากินด้วยกันแบ่งปัน ลวกอาเฮมาเที่ยวเตะสามวันใจรักมันผูกพันเฉพาะเรานี้ ต่างมา มาสมัคร มารักมาไทยฝากใจเป็นมิตรต่อกัน รวมอา มาเฮมาเฮฮามาเริ่มเลย หมดงานสิ้นวันกลางคืนสดชื่นสำราญ เฮ้ เฮ้ รวมร้องให้ของใจ รวมร้องให้ของใจ เต้นรำกันหัวทุกวันอันใดเราไม่ได้สุขใจเพราะเจ้าเขา มาพวกเจ้าเขาเรารื่นเริง ยามเช้าดอกไม้บาน ชวนสำราญในหัวใจ เราพางอนวนไป คลึงใครในมวลอากาศ อาทิตย์สาดแสงทอง เปลวสีทองงามโสภา ที่เรามวนภาษา อกเพี้ยนบินมา จากรัง ลมโชยมาเบาๆเพลงเช้าแผ่วเบาให้ฟัง ยามดวงใจสมหวังจะสุขเหมือนดังเราเข้าสวรรค์ น้ำค้างยามค้างไป มวลไม้เผาววพัน โอยามเพ็ญพองพันเก็บพันดูงามเพลิดเพลิน อาทิตย์แรงแสงตา ยามสายมาเตือนทักทาย เก็บน้ำค้างเริ่มหายความร้อนกลายมา แผดเผา ดอกไม้กลายหอมกลุ่น กลีบละมุนดูซบเซา เมื่อดอกไม้ เริ่มเช้าชวนคิดให้เศร้าหัดไทย ลองดูนางนงยาว ยามสาวสดสวยวิไล ชวนเอ่ยมองต้องใจ นางยิ้มสมไว้ชวนให้ชายมอง พอรักมาสิงใจ ลมให้ใครมาชิดกอด กินให้ฟ้าเศร้าหมองมองเหมือนนาลียามสาย
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ2บทเพลงนะครับเพลงแรกนะครับชีวิตชาวเขาแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลงอรุณนะครับก็น้องๆจากโรงเรียนพิมานวิทย์นะครับก็มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันผ่อนคลายในช่วงพักครึ่งเวลาในวันนี้นะครับหลายท่านคงไม่ค่อยได้ยิน2บทเพลงนี้นะครับเพราะว่าเป็นเพลงเก่าเหมือนกันนะครับในยุคของดาวรุ่งสุนทราภรณ์นะครับช่วงอาจิบอาแดงหรือ คุณบรรจงจิตแล้วก็คุณพรสุรีวิชเวชนั่นเองนะครับก็หลายบทเพลงสุนทราภรณ์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมีให้เด็กๆน่าสนใจนะครับมาขับร้องให้ทุกท่านได้รับฟังกันนั่นเองนะครับสำหรับโรงเรียนพิมานวิทย์นี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิสุนทราภรณ์นะครับที่ให้โอกาสแล้วก็นำ ท่านครูใหญ่ของโรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรีนะครับคือพันเอกยเรศชิดท้วมนะครับ ไปสอนขับร้องเพลงที่โรงเรียนพิมานวิทย์ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมาทุกๆปีเลยนะครับเราก็จะได้นำผลิตผลส่วนหนึ่งจากโรงเรียนสุนทราภรณ์ดนตรีที่เผยแพร่สู่ภายนอกนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคอนเสิร์ตถัดๆไปเกี่ยวกับโรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรีหรือมูลนิธิสุนทราภรณ์นะครับก็จะมีนักร้องจาก โรงเรียนพิมานวิทย์มาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกแน่นอนนะครับ สำหรับ ในช่วงนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ลลิตานะครับเหล่าพานิชนะครับอาจารย์ใหญ่โรงเรียนพิมานวิทย์ด้วยนะครับแล้วก็ขอได้รับเกียรติจากคุณอติพรสุนทรสนานเสนวงศ์นะครับได้ขึ้นมอบช่อดอกไม้และ เงินสนับสนุนจากมูลนิธิสุนทราภรณ์ด้านบนเวทีกับ อาจารย์ลลิตาเหล่าพานิชอาจารย์ใหญ่โรงเรียนพิมานวิทย์ด้วยครับ ขอเชิญครับ เรียนเชิญอาจารย์ด้านหน้าเวทีเลยนะครับ ครับต้องขอขอบคุณคุณอธิพรสุนทรสนานเสนาวงศ์นะครับและก็อาจารย์ลลิตาเหล่าพานิชที่พาน้องๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันในบทเพลง2บทเพลงของสุนทราภรณ์นั่นเองนะครับสำหรับในช่วงนี้เรายังมีเวลาพักกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับก็มาพบกับละครของโรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรีกันต่อนะครับท่านที่อยากจะออกไปเปลี่ยนอิริยาบถนะครับก็เดี๋ยวเชิญด้านหน้าแล้วก็กลับมานั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่เกิน10 นาทีหลังจากนี้ครับขอบคุณครับ